สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้นาโนตื่นเช้ามาเล่นอย่างเดียวเลย อาบสปาโคลน ถูกใจเขาละมีพ่อตื่นฉีดน้ำให้อาบให้เล่น นั่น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 อาฟุกนี้ ไหลหดไก่หดกา อะ <laughs> หดพอใหญ่ตึงแล้ววันนี้ <laughs> ตะเลิดแล้วตะเลิดแล้ว <laughs> เครียดให้เจ้าฟุกตะเลิดแล้วตะเลิดแล้วพุ่นพุ่นพุ่น เล่นไปเล่นมาตะเลิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ้าของขี้ข้านตื่นสวยอยู่กับพ่อตึงล่าเริงเฮ้ย ว่าแม่นรับข้าวหงน้ำละบ่ตื่นมาแล้วก็หลายพุ่นพุ่น เฮ้ย วานไปทั่วละค่ะนี่วานเสน่ห์ วานเสน่ห์ไปทั่วละค่ะนี่ นี่ พุ่นน่ะพ่อเตอบอกให้เล่นอยู่หม่องกกลัก เออกินขี้ดินอีก ซักหัวกระเมียม เอา เป็นบวกหมอไหนก็เป็นบวกไมโครหน่อยค่ะนี่ พ่อเติงให้นางเป็นคนไปเป็นเป็นแมคโครจกนะคะแมคโครจก เจ้าของบ้านยืนมอง <laughs> เจ้าของบ้านยืนมองสาว <laughs> ถูกใจเขาละดูดูเขาเล่นดูเขาเล่น เละตุ่มเปะ พุ่น การจะแก้สูนี้ด้วยนี่ แจกไปทั่วแล้ววันนี้ นอนแล้วนอนแล้วพ่อตึงสั่งนอน นอนแล้ว ตาชำเลืองมองน้ำตาลอยู่ อย่ามาใกล้ค่อยนะ พี่เลิศพ่อตึงกำลังเก็บขยะ อยากเล่นอยากเล่นพี่เลิศก็อยากเล่น มองโนเล่นนะ นางเล่นเลงก็ต้องทำความสะอาดก่อนถึงฉีดน้ำนะคะแม่แม่ ถ้างั้น หญ้าก็จะฝัง แล้วเราก็จะทำความสะอาดยาก สุดหล่อของเราอยากเล่น เห็นนาโนเล่น และอยากเล่นกับเขานะคะดูดู ส่วนแม่นิโคก็เอาไปไว้ฝั่งนู้น แล้วทำความสะอาด ให้โนเล่นก่อน เลิศบอกว่าหนูอยากเล่นเหมือนกัน เช็ดแท้ หมากินตับคนแท้ เช็ดแท้ หมากินตับคนแท้ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง อ่ะชมลงชมลงชมลง เร็ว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 ชมลงชมลง อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงหุยหุยนอนลงนอนลง โอ้ตำพออ่ะนอนลงนอนลงนอนลง เร็ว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 นอนลงนอนลง ย่างวนวนซ้ายวนขวาอยู่พุ่น อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงเร็วเร็วเร็วพุ่นโน่เขานอนล่ะ สาวสวยแห่งมาตรการยืน อาบน้ำขัดตัวเอง เบิงเบิงเบิงเสาพอเติง ผูกยาว จะเอาเสาเลย นี่เฮ้ยเฮ้ยเขามีความสุขไก่พอกระท่ายาให้ เพิ่น บ่มี บ่มีบ่มี บ่มีบ่มีใบด่าคนก่อนนะ ใบด่าคนก่อนนะ หีหีเออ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 ตีเม ตีเฮ็ดหยังตีเฮ็ดหยังตีเฮ็ดหยังคนรอ โอ้แม่อันได้กอดเลยเด้อค่ะนี่ ลักกอดลักกอด ลักกอดลักกอด ตรงไหนมันหลุบตรงนี้ติ ทาน้ำมันเขียวนะคะทาน้ำมันเขียว น้ำบ่อาบค่ะพ่อใหญ่เติงเพิ่นท่าให้ลูกเพิ่น อ่ะแม่ลงมาแม่ลงมาเออแม่ลงมา แม่เออแม่ลงมาเออเออแม่แม่ลงมาเอ้ยใจแม่อีหลินใจแม่อีหลีผุนมือหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมือหน่อยเฮ้ยหือหือหือ แม่ลงมาแม่ลงมา
แงะ
<laughs> เตะพ่อใหญ่เติงเลยบ่ท่านนี่นี่ตรงนี้นะคะแม่แม่ที่มันมันหลุบ นิดนึงเนี่ย น้องเลยอยากตึง
แอน แอน
สงสัยมันจะล็อกตรงนี้แหละ เราต้องทาตรงไหนบ้างทาตรงนี้บ่ พอเอาขูบข้อพี่
โอ้เนาะ เอาไงลูก
นอนลงนอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง มึงมึงมักหยอกเบิ่งมักหยอกหยอกอยากหยอกพอ
อ๋อ
เนี่ย อยู่อยู่อยู่ละอยู่ใกล้ไม่ได้ต้องอยู่ระหว่างห่าง สี่คูณร้อย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณในแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็วจ้าก่อนเสียง <laughs> สวัสดี มีการเสยขาหลังพ่ออีกสวัสดีค่ะ